Test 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 นะครับ นี่เป็นการ test ระบบ live streaming ใน YouTube นะครับ ตอนนี้ผมใช้ OBS ซึ่งตอนผม test นี้ ผม ไม่ได้ยินเสียงของตัวเองนะครับ แต่ว่าผม จะ เปิดจาก มือถือเครื่องอื่นแล้วดูอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตขึ้นมานะครับ แต่ว่า ในโปรแกรมของผมมันบอกว่ามีการ สตรีมมิ่งแล้ว ซึ่งค่าสตรีมมิ่งก็ เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งหมายความว่าเป็นไปด้วยดี ไม่รู้ว่า มันมีอะไรออกมาในช่องผมหรือยังนะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย อันนี้ผม ลองเข้าไปดูได้แล้วกัน ดูแบบ สดๆว่า ตอนสตรีมมิ่งไปเนี่ยมันจะไปออก YouTube ผมหรือยัง จริงๆตอนนี้ที่พูดไปนี่มันอาจจะยังไม่ออกก็ได้นะ อันนี้เป็นการ test นะครับ เป็นการ test ก็ลงมาที่ช่องของเราสิ หน้าแรกก็มีออกมาแล้วนะ นี่ไง ตัวนี้ เป็นวิดีโอแบบสตรีมมิ่งแบบสด มีคนดูอยู่หนึ่งคน น่าจะเป็นผม เพราะว่าผมเปิดไว้ เปิดดูเองนะครับ งั้นแสดงว่ามันสตรีมมิ่งแล้ว ก็ งั้นเดี๋ยวจะแนะนำไปเลยแล้วกันนะครับว่า ไอ้สิ่งที่ผมจะเอามา test ถือว่าเป็นการ test ไปด้วยเลยนะกันว่าผมสตรีมมิ่งไปด้วยแล้วก็ ทดสอบระบบการ LIVE ไปด้วย แล้วก็ จะมาแนะนำ เว็บ Shutterstock นะครับในปี 2021 นี้ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้นะครับว่าเว็บ ขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Shutterstock มันเอาไว้ทำอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมก็เล่าสรุปคร่าวๆไว้ว่า Shutterstock ก็เป็นเว็บขายภาพขายวิดีโอออนไลน์นะครับ หรือว่าพวก เวกเตอร์ก็ได้ ซึ่ง เราจะสามารถส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอของเราเนี่ยไปขายอยู่ใน Shutterstock ซึ่งผมเพิ่งมาเริ่มทำเมื่อต้นปีเองนะครับ ยังไม่มีรายได้อะไรเข้ามาหรอกแต่ว่า ผมว่าถ้าเราเริ่มไปตั้งนานแล้วมันคงมีโปรไฟล์ภาพสะสมอยู่ในนี้นานแล้ว ด้วยความที่แต่ก่อนมาเว็บ Shutterstock นะครับต้องมีการสอบก่อน สอบคือส่งภาพที่ดีที่สุดของเรานะครับ เข้าไปอยู่ใน Shutterstock เพื่อที่จะให้เขาพิจารณาว่ารูปนี้ดีพอที่จะเอามาลงขายใน Shutterstock หรือเปล่า เมื่อสอบได้ประมาณน่าจะ 3 ภาพมั้งครับ ก็จะผ่าน แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีการสอบแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมเอา มาทำโดยที่ยังไม่ศึกษารายละเอียดเบื้องต้นเลย ซึ่งผมรู้คร่าวๆ เนื่องจากผมเคยเป็นลูกค้าของ Shutterstock ผมเคยซื้อ Shutterstock มาใช้งานหลายต่อหลายชิ้นเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากผมทำนิตยสารทำพวกเป็นวิดีโอด้วย ก็จะมีการซื้อภาพจาก Shutterstock ไปใช้งาน ซึ่งผมเพิ่งมาเริ่มทำเมื่อต้นปีนี้เอง ก็จะมีการส่งภาพที่เราถ่ายทั้งจากมือถือก็ได้นะครับ สมัยนี้มือถือแบบคุณภาพดีละเอียดสามารถที่จะถ่ายลงไปขายได้แล้ว ซึ่งอันนี้เป็นภาพเซตแรกๆที่ผมลองถ่ายไปขายนะครับ ซึ่งอันนี้ จะเป็นภาพแรกเลยคือเป็นภาพน็อตตัวนี้นะฮะ น็อตติดสนิมตรงนี้ก็คือผมก็เดินไปริมชายทะเลแล้วก็หยิบกล้องมาถ่ายแบบขอให้โฟกัสเข้าแล้วเอาตั้งความละเอียดภาพให้มันชัดเจนไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ่ายมาเผื่อใครจะซื้อไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เรา เพิ่งเริ่มต้นเราก็เลยแบบหาวิธีหาหนทางไปก่อนว่าจะทำอะไรยังไงนะครับ นี่ก็เป็นภาพแรกที่ผมถ่ายไป ซึ่งพอส่งไปปั๊บมันก็ผ่านเลย ผ่านแล้วก็คือ Shutterstock ก็เอาลงอยู่ในเว็บของ Shutterstock โดยตรง เราก็ ผมก็เลยแบบ พอภาพแรกผ่านก็เลยมีกำลังใจหาส่งภาพต่อไปนะครับ ก็เลยแบบถ่าย เกี่ยวกับวิวทิวทัศน์ที่มันใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ตอนแรกในการเริ่มทำก็ผมว่าอย่าไปลงทุนอะไรมาก ให้เราแบบทำแบบ ง่ายที่สุดก่อน ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนี่แหละ เพื่อเป็นการเรียนรู้ระบบต่างๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ลองเรียกว่าลองผิดลองถูกมาแล้วกันผมก็เนี่ยผมเอาภาพเก่าๆที่ผมเคยถ่ายไว้มาลงก็มีภาพที่บางทีผมจริงๆควรใช้ภาพที่เราถ่ายเองครับ แต่ว่าเป็นบางทีเป็นผมก็ไปออกกองถ่ายแล้วก็คือผมจ้างช่างภาพไปถ่าย ซึ่งภาพพวกนั้นก็จะเป็นจริงๆมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางผมนี่แหละ เพราะว่าผมจ้างช่างภาพไปถ่าย ไม่ใช่ผมถ่ายด้วยตัวเอง แต่ว่า ช่างภาพถ่ายเสร็จแล้วก็เนื่องจากเราจ่ายเงินเข้าไป แล้วก็เอาภาพพวกนั้นก็เอามาใช้ได้ ซึ่งจริงๆผมก็เอาลองมาเทสใช้นั่นแหละ ก็ภาพต่างๆนานาซึ่งผมลองถ่ายเล่นบ้างก็มี ก็อย่างเช่นภาพพวก macro พวกนี้ภาพเป็นภาพแบบซูมนะครับ อันนี้ผมก็ตอนนั้นผมซื้อท่อ macro มาท่อที่เอาไว้ติดกับเลนส์แล้วทำให้แบบระยะซูมมันเยอะขึ้น ผมก็ลองถ่ายดูจริงๆถ่ายเป็นร้อยภาพเลยกว่าจะได้ภาพที่มันคมชัดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าท่อ macro ที่ผมซื้อมาก็ไม่ได้แพงมาก มันต้องจับโฟกัสเอง ตอนนั้นผมใช้ 70D นะครับ Canon 70D ตอนนี้ผมมาเปลี่ยนเป็น Sony A6500 แล้ว ก็จะถ่ายรูปไว้ประกอบนั่นประกอบนี่ ซึ่งหลักๆนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะทำนะครับ ผมจะขอแนะนำคร่าวๆเบื้องต้นไว้อย่างนี้ก็คือรูปภาพนะครับในการลงใน Shutterstock นะครับ อย่างแรกคือถ่ายให้มันละเอียดให้มันหนักให้มันโฟกัสเข้า subject ให้ตรงๆนะครับ subject คือภาพที่เราต้องการจะสื่อนะครับ อย่างเช่นผมถ่ายลูกโลกนี้ก็คือต้องโฟกัสลูกโลกให้ชัดเจน ผมถ่ายรูปรถเข็นนี้ก็ต้องโฟกัสรถเข็นนี้ให้ชัดเจนนะครับ ซึ่ง การถ่ายของเรานี้ เราอาจจะ ใช้มือถือนี่แหละครับถ่ายอย่าเพิ่งไปซื้อกล้องซื้ออะไรที่มันต้องลงทุน ถือว่าเป็นการทดลองของเราไปก่อน ก็ถ่ายสะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ผมยังไม่มีคอนเซปต์อะไรมากนัก อย่างเช่นนี้ผมก็เอาลูกโลกมาใส่แมสไว้แล้วก็ถ่ายแล้วก็ส่งไปนะครับ ซึ่งการส่งลงบน Shutterstock นี้เราก็ต้องเข้ามาที่ www เป็น contributor นะครับของ Shutterstock ไม่ใช่เว็บ Shutterstock ทั่วๆไปที่เขาใช้ซื้อรูปซื้ออะไรนะครับ อันนี้ผมอาจจะแบบคุยแบบไม่มีสคริปต์นะครับ ก็เลยแบบข้ามไปข้ามมา ก็เล่าให้ฟังเป็นไอเดียไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมถือว่าเป็นการ test live ว่าเพราะไม่รู้ว่าไลฟ์นี้ผมจะเก็บไว้ในช่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนื่องจากยังไม่ได้ดูคุณภาพมันว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ ในการใช้รูปนะครับ รูปบางทีมันจะมีติดคนติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าติดคนนะครับ ติดคนจนรู้ว่าเป็นใครมันต้องมี model release นะครับ model release คืออะไร model release คือ หนังสือที่เซ็นยินยอมว่า บุคคลคนนั้นอนุญาตให้เราใช้ภาพเขาในการ มาขายใน Shutterstock นะครับ และถ้าเราถ่ายรูปภาพที่มันติดเมืองติดอะไรประมาณนี้ติดตึกติดอะไรที่มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเรานะครับ เราก็ต้อง เอาไป ถ่ายแบบปกติไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น editorial คือเป็นภาพที่ใช้ในการประกอบบทความนะครับ อย่างเช่นภาพเมืองอะไรพวกนี้เมืองกรุงเทพอะไรพวกนี้ผมก็จะเป็น ภาพที่ใช้ประกอบบทความ ไม่ใช่เป็นภาพที่เป็น advertorial นะครับ ถ้าเป็นภาพ advertorial คือเขาจะไปประกอบโปสเตอร์ขายสินค้าอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นภาพที่มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเราทั้งหมดถ้าเราอย่างเช่นภาพอย่างเงี้ยเราไปถ่ายเห็นตึกนั่นตึกนี้ซึ่งตึกพวกนี้ก็คือจะมีลิขสิทธิ์คุ้มครองเขาอยู่แล้ว แล้วก็กำหนดว่าให้ภาพพวกนี้มันใช้ได้เป็น บทความข่าวเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนอกจากการส่งภาพแล้วผมยังส่งวิดีโอไปด้วยนะครับ ก็ วิดีโอนะครับผมก็จะทดลองถ่ายแบบอะไรที่มันใกล้ตัวนี่แหละ หรือว่า ตอนที่ผมไปออกกองถ่ายต่างๆนานาที่มีการถ่ายภาพแล้วมันภาพไหนที่มันเข้าท่า ผมก็เอามาลงหน่อย เพื่อที่จะลอง test ระบบมันด้วยว่ามันใช้งานยังไง เนี่ยครับอย่างเช่นภาพควายอะไรเงี้ยผมก็เอามาลง เพื่อแล้ว Shutterstock ก็ให้ผ่านด้วยเพราะว่า subject มันชัดเจนทุกอย่างนะครับ จริงๆมันก็ไม่ผ่านหลายภาพเหมือนกันนะครับ เพียบเลยเหมือนกัน แล้วเราก็ ไอ้ที่ไม่ผ่านก็คือเนื่องจากว่าโฟกัสไม่ดีไม่เข้าภาพสั่นไหวเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลากหลาย อันนี้เป็น ผมจะยกตัวอย่างให้ดูให้ตัวนี้นะครับ ที่เป็นภาพที่ผมถ่ายจากกล้องมือถือเลยนะครับ นี่ผมก็มือถือตั้งนิ่งๆ ขอให้ตั้งนิ่งๆ แล้วก็ Subject ชัดเจนอันนี้ผมก็ถ่ายเหมือนจะถ่ายคลื่นถ่ายหาดทรายอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็ น่าจะโอเค ผ่านไปได้ อันนี้ก็ผ่านก็คือหลักๆกล้องต้องนิ่งนะครับ ถ้าเป็นมือถือนี่เราต้องนิ่งแล้วแสงต้องดี แสงต้องดีเพียงพอนะครับ อันนี้เป็นแสงเพียงพอดี ผมก็เลยโอเคใช้ได้ อีกอันนึงก็คือหลายคนที่อาจจะส่งภาพ Shutterstock นะครับ รูปแบบการส่งภาพ Shutterstock มันจะมีเขาจะเรียกว่าใส่ keyword คำบรรยายต่างๆ ด้วย โดยเฉพาะภาพที่เป็นภาพข่าวนะครับ ภาพที่เป็นภาพข่าวนี้ เราจะต้องบรรยายในลักษณะเป็นข่าว อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างนี้ที่ เป็นภาพ ที่กรุงเทพนะครับ มันก็ จะเริ่ม เป็นรูปแบบ format อย่างนี้เลยนะครับ เราต้อง copy format แบบนี้ไปเลยคือเป็นเมืองแล้วก็ประเทศที่เราไปถ่าย แล้วก็เป็นวันที่ที่เราถ่ายนะครับ วันที่วันเดือนปีเลย แล้วก็เราก็อธิบายว่ามันคืออะไรยังไง ซึ่งใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ สมัยนี้มันมีเว็บนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยครับที่ Google Translate นี่แหละครับ Google นะครับ Google Translate พิมพ์อย่างนี้ไปก็ได้ นะฮะมันจะมีโผล่ขึ้นมา แล้วก็ เอาตั้งแบบภาษาต้นเป็นภาษา ไทย ภาษาไทยของเราหาภาษาไทยสิ เอาภาษาไทยเช่นเราจะบรรยายอย่างเช่นผมบอกว่า ตึกสูงในกรุงเทพนะครับ ท่ามกลางหมอก ควัน ซึ่งเราก็ใช้อย่างนี้แหละครับพิมพ์อย่างนี้แล้วก็ copy พวกนี้มาใช้เลย ซึ่งอาจจะผิดถูกไวยากรณ์ยังไงก็ ใครมีความรู้ภาษาอังกฤษก็ edit ปรับแต่งไปได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมว่ามันก็แปลให้ ในลักษณะที่เอาไปใช้งานได้นะครับ คือให้อธิบายเบื้องต้นว่าอะไรที่ไหนยังไงก็พอนะครับ ผมก็ Copy อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มาใช้ในการบรรยาย บทความไม่ใช่บรรยายวิดีโอที่ใช้ ในการประกอบเป็นภาพข่าวต่างๆ นานานะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลสำคัญที่เขาบอกว่าใช้งานด้านบทความข่าวเท่านั้น ถ้าคุณสนใจเนื้อหาบทความข่าวเพื่อวัตถุประสงค์การค้า ก็ต้องไปใช้แบบภาพแบบอื่นนะครับ เพราะว่าภาพนี้ผมกำหนดไว้ให้เป็นบทความข่าวเท่านั้นนะครับ ก็นี่ครับ ก็เราก็ Copy คำเหล่านั้นมาเป็นคำบรรยาย ซึ่งผมก็ ก๊อปมาแบบตรงๆเลยนะส่วนใหญ่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ เรามาปรับเปลี่ยนแบบนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันเข้ากับ สิ่งที่เราแบบถ่ายมา ผมว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูที่หน้าไลฟ์อยู่ จริงๆตอนสดนี้ก็คงไม่มีใครมาดูเท่าไหร่ หรือว่าผมตั้งอันนี้เดี๋ยวผมเข้ามาดู
ก็เนี่ย ก็เราก็ copy คำเหล่านั้นมาเป็นคำบรรยาย ซึ่งผมก็ ก๊อปมาแบบตรงๆเลยนะส่วนใหญ่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ เรามาปรับเปลี่ยนแบบนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันเข้ากับ สิ่งที่เราแบบถ่ายมา ผมว่ามัน
เมื่อกี้ผมเข้าไปดูใน ช่องของผมนะครับที่ผมลองไลฟ์ดูผมรู้สึกว่าเสียงก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่านี่ครับผมใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ Rode Mini NT นะครับไม่แน่ใจไมค์ Rode NT นะ เดี๋ยวนะดูยี่ห้อมันก็ไมค์ Rode Mini NT อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมดู ใน Google ดีกว่า ไมค์ RODE Rode Mini USB ไมค์Rode NT USB Mini นี่ผมใช้ไมค์ตัวนี้ เน็ตช้าครับเน็ตช้าเพราะผมคง stream ไปด้วย ก็ นี่เป็นงาน stream ครั้งแรกนะครับแบบผมเป็นงานทดลองแล้ว test ระบบอย่างคร่าวๆแบบด่วนๆเลย เพราะว่าการทำ วิดีโอนี้ผมว่ามันค่อนข้างใช้เวลาจริงนะ ถ้าเรา มีการแบบตั้งระบบไลฟ์ไว้อย่างนี้แล้วผมว่าเรามี topic เรามีหัวข้ออะไรที่จะนำมาเล่าแล้วก็เอามาแบบ ตั้งไลฟ์ปั๊บแล้วก็ถ่ายทอดได้เลยผมว่ามันก็ดีนะครับผมว่า จะได้ ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดต่ออะไรมันยุ่งยากอย่างเช่นคลิปแรกที่ผมลองไลฟ์แบบ มีการจัดฉากมีการจัดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลย ลองดูว่า มันจะ work แค่ไหน หรือว่าจะเหมาะกับการนำเสนอของผมแค่ไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆตอนไลฟ์จริงๆเนี่ยผมก็ ไลฟ์แบบไม่เป็นเวลานะครับไลฟ์ มั่วไปด้วย มีคนดูอยู่หนึ่งคนที่ผมไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยเพราะว่าผมหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าผมเปิดไว้อีกเครื่องนึง จะเป็นเครื่องมือถืออีกเครื่องนี้ นี่นะฮะ แต่ผมยังไม่เข้าไปนะ เดี๋ยวจะลองดูด้วยตัวเองอ่ะผมลองกดเข้าไปดู
เป็นเวลานะครับไลฟ์
กดเข้าไปดู มือถือตัวเองแล้ว เห็นไหมเนี่ย อ๋อกล้องผมอยู่นี่ผมใช้กล้องเว็บแคมอยู่ ผมลืมไปเพราะว่าผม มีอยู่2กล้องมีตัวหนึ่งอยู่อีกฝั่งนู้น เดี๋ยวผมลองทักทาย ในแชทดู กลายเป็น2คน เอ๊ะ เหมือนกับมีใครดูอยู่สักคนหนึ่งก็คงเป็นผมเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นการทดลองนะครับว่า ระบบ live streaming มันจะ work แค่ไหนนะ เสียงหรือว่าเรื่องรูปภาพหรือว่าเนื้อหาการเล่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมก็ stream ผ่าน OBS นะครับ โปรแกรม OBS คือผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ OBS เนี่ย นานๆทีมาใช้ แล้วก็ เนื่องจากค่าที่ผมตั้งไว้ด้วยมั้งผมตั้งไว้ก็คือดึงเว็บแคม ตัวหนึ่งเข้ามาก็คือเว็บแคมจากกล้องผม เครื่องคอมพิวเตอร์ผมโดยตรงเลยตัวหนึ่งเข้ามาที่ จะเห็นรูปผมนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วอันนึงผมก็จะ ยิงเป็นดึง capture ที่ไว้เป็นฉากหลังนะครับ ที่จะเห็น background อะไรอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมอาจจะเปิดไปที่ เว็บต่างๆนานาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ผมก็เปิดไปเว็บนี้อะไรประมาณนี้ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะ ก็อย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ คือนอกจากที่ผม ลองทำใน YouTube แล้วผมยังมาทำที่ใน TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็เข้ามาในใช้ใน PC ได้นะครับ อันนี้ผมเข้ามาใน TikTok แล้ว ลองดูว่า TikTok ผมทำอะไรยังไงมั่งนะฮะ ก็ House มันจะ